สวัสดีครับ ช่องเกษตร Family นะครับ วันนี้มาแนะนำบอนสี ในตับเบ็ดเตล็ดนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ สีสันโดดเด่น มีจุด สวยงามนะครับ นั่นก็คือบอนสีวังทองนะครับ วังทองก็เป็นลูกผสมระหว่างบอนสีเจ้าหญิงกับลูกไม้นะครับ คุณชดในสิรินะครับ ผสมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็นำมาตั้งชื่อโดยคุณชวลิต สำเภาพาณิชย์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นบอนสีใบยาวนะครับ พื้นใบสีแดงสดมันวาวเล็กน้อยนะครับ ดูใบมีลักษณะเหมือน มันลื่นนะครับ สะดือมีสีดำนะครับ กระดูกสีดำชัดเจนนะครับ ลายเส้นสีดำโค้งนะครับ เป็นลายร่างแหนะครับ แล้วก็มีความชัด เหมือนจะเป็นร่องนะครับ หว่างหูนะครับ มีแต้มสีขาวตรงขอบหว่างหูเล็กน้อยนะครับ อาจจะอยู่ติดกับคอใบ สะโพกนะครับ ตรงหว่างหูนะครับ ก็เป็น ลักษณะโค้งมนเกือบชิดกันนะครับ และก็มี หูหยักหว่างหูนะครับ ถึง ตรงสะดือนะครับ แล้วก็ติดตรงก้าน ตรงคอใบนะครับ มาดูพื้นหลังนะครับ พื้นหลังก็มีสีเขียวนะครับ ลายเส้นก็ เป็นสีดำจางๆนะครับ หลังพื้นใบ ด้านล่างนะครับ มาดูลักษณะก้านใบของ บอนสีวังทองนะครับ ก้านใบ รูปทรงกระบอก นะครับ สีดำเข้มนะครับ มีความเข้มสวยงามนะครับสำหรับบอนสีวังทอง ต้นจะสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เป็นบอนสีที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ แล้วก็ มีลักษณะเข้ม คมสวยงามนะครับ บอนสีวังทองนะครับ ได้รับการการันตีจากรางวัลมากมายนะครับ ในการส่งเข้าประกวด ของแต่ละเวทีประกวดนะครับ สำหรับผู้ที่รักชอบบอนสีแดงหรือสีมงคลต่างๆนะครับ วังทองก็เป็น บอนสีตัวหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็ฝาก ผู้รับชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิป ช่องเกษตรแฟมิลี่นะครับ ก็ติดตามบอนสีตัวใหม่ๆหรือตัวอื่นนะครับที่จะมาแนะนำต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ รับชมและติดตามตลอดมานะครับ สวัสดีครับ